แล้วแล้วผู้กองสารวัตรเขาทำยังไง ทำอะไรข่าวอยู่
ชะลออดีต ไอเนี่ยตำรวจไอที่ อดีตนายตำรวจใหญ่อ่ะ
กลุ่มเรื่องยาเสพติด ร่วมกันนะครับว่าให้ขยายผลนะครับสืบเนื่องมาจากว่าเรามีการจับกัญชานะครับที่วังน้อยรายใหญ่นะครับเมื่อเดือนเมษายนนะครับได้หนึ่งตัน แล้วต่อมาอีกสองสามวันแล้วได้ขยายมาจับที่ลำลูกกาได้กัญชามาอีกสี่ตันนะครับซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยจะเป็นกัญชาที่ส่งออกนอกประเทศนะครับ ซึ่งทางกองสืบก็ได้ พยายามสืบสวนตลอดมาจนแน่ชัดนะครับ ว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับเป็นเครือข่ายดังกล่าวนะครับก็ไปทำการตรวจค้นจับกลุ่มที่ลพบุรีนะครับซึ่งเราได้ประสานงานร่วมกับทางฝ่ายทหารนะครับกองพลที่หนึ่งนะครับและมทบสิบสามนะครับเข้าดำเนินการจับกลุ่มและยึดเป็นของกลางเป็นจำนวนสาม ร้อยกิโลกรัมครับซึ่งกัญชาส่วนนี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณสามล้านบาทนะครับในส่วนนี้ก็จะมีเครื่องมือในการที่จะแพ็คนะครับมี แพ็คที่จะส่งออกขายในเขตนี้หรือนอกออกนอกประเทศนะครับซึ่งเราจะขยายผลต่อไปนะครับ โดยวิธีการก็คือว่าเอา เข้าใจว่าสืบสวนมาว่าเนี่ยกัญชาชุดนี้เอามาจากเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับเอาเข้ามา แล้วก็มีการตบตาในการขนส่ง โดยเอาถุงเป็นถุงมือนะครับด้านหน้าอยู่ด้านบนเป็นกล่องด้านบนแล้วก็เอากัญชานี้ด้านล่างเพื่อจะ แอบแฝงแล้วก็มีการดับกลิ่นกัญชาเพราะกัญชานี่กลิ่นแรงเพื่อหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่เพื่อมาขายในส่วนนี้นะครับ
ผมไปไปแล้วไม่ผมเป็นคนเฝ้าอย่างเดียว นี่เขาส่งมาเขาก็เก็บ ให้ผมดูอย่างเดียวครับ
แต่รู้ว่าเป็นกัญชาไหมฮะ
ที่แรกไม่รู้ครับ ไม่รู้ตรงหลังที่เจ้าหน้าที่เขา เห็นกล่องเยอะๆเขามาขอดูหน่อยพอดีเขาเอาบัตรปสเขาบอกอ๋อเขาดูเราก็ผมก็พาไปดู บนข้างล่างชั้นบนข้างล่างคนไทยก็เอาดูกล่องก็เห็น กัญชาครับ
เคยเคยถูกจับมาก่อนไหมครับ
ผมเคยครับ
ข้อหาอะไรฮะ
กัญชาเหมือนกัน
จับแต่เคยถูกจับข้อหากัญชาที่ไหนฮะ
ที่พัฒนาการ
พัฒนาการ
อ่า
ของกลางทั้งหมดที่เราไปส่งที่ไหน ไปขายที่ไหน
ไม่ไอ้นี้เพราะผมเป็นคนเฝ้าเฉยๆ เฝ้าเป็นผมเห็นหน้ามือไม่ดีมีคนพิการดูเฝ้า
ว่าแล้วใครจะมารับเขาเขาจะเอาไปไหน
เมื่อเมื่อเขามารับก็เขาเอามาเอามาแจก
ไปแล้วเขามีสัญญาณยังไงฮะที่จะมารับ
เพราะ
แล้วมีซิกแนลมีอะไรไงถ้างั้นเดี๋ยวใครใครก็มารับกันได้เนี่ย
ไม่มีครับ ไม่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 มีเขาเข้ารถเอารถมาเขาโทรมาเอา
หมายถึงว่ารู้จักคนที่จะมาเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่ออะไรคนที่มาเอาชื่ออะไร
คือวิชัยครับ
ชื่ออะไรนะ
วิชัยวิชัย
วิชัยนามสกุล
นามสกุลไม่รู้
แล้วก็ใช้รถอะไรมารับถ้าถ้าจะมา เขาจะใช้รถอะไรมา
เขาก็เปลี่ยนรถกระบะ
แต่เราดูแต่หน้าคุณวิชัยอย่างเดียว
ใช่ครับ
เห็นหน้าอีกครั้งจำได้ไหมฮะ คุณวิชัยเนี่ยถ้าเห็นหน้าอีกครั้งจำได้ไหม
ได้จำได้ครับ
ได้